ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน อาหารใจยามเช้าวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเดิม วันนี้พูดถึงมงคลข้อ สิบสอง ในพระบาลีที่ว่าปุตตสะ สังคโหเอตมังคลมุตตมัง แปลว่าการสงเคราะห์บุตร เป็นมงคลอย่างสูงยิ่ง มงคลข้อที่ผ่านมาเนี่ยข้อที่สิบเอ็ด ได้พูดถึงการบำรุงบิดามารดาเป็นมงคลอย่างสูงยิ่ง นั่นหมายถึงว่า หน้าที่ลูก บำรุงบิดามารดาหรือว่าเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นมงคลอย่างสูงส่วนมงคลข้อนี้ก็พูดถึง การสงเคราะห์บุตร นั่นก็หมายถึงว่าพ่อแม่เป็นผู้สงเคราะห์บุตร บุตรในที่นี้ก็หมายถึงทั้ง ลูกชายแล้วก็ลูกหญิงก็คือลูกนั่นเองนะ ฉะนั้นลูกถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ทุกคนพอสร้างครอบครัวมาแต่งงานก็อยากมีลูก เพราะลูกนั้นสานสัมพันธ์แห่งความสุขความ ร่มรื่นชื่นใจต่างๆให้กับครอบครัวให้เรารู้ก่อนว่าลูกนั้นท่านกล่าวไว้สามลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คืออภิชาตบุตร ลูกที่มีคุณธรรมและแล้วก็มีความรู้ความสามารถสูงกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่คือเก่งกว่าพ่อแม่ ลูกที่สองก็คืออนุชาตบุตร ลูกที่มีคุณธรรมก็ตามมีความรู้ความสามารถก็ตามเสมอกับพ่อแม่หรือว่าเก่งพอๆกันดีพอๆกัน ส่วนลูกประเภทที่สามก็คืออวชาตบุตร ลูกที่ทั้งคุณธรรมทั้งความรู้ความสามารถนั้นต่ำกว่าพ่อแม่ คือพ่อแม่เป็นคนดีลูกก็ เป็นคนเลวพฤติกรรมก็ต่ำกว่าความรู้ความสามารถก็ต่ำกว่าพ่อแม่นี่คืออวชาตบุตรแน่นอนว่าพ่อแม่ทุกคนนั้นก็อยากให้ลูก เป็นอภิชาตบุตร หรืออย่างน้อยๆก็อนุชาตบุตรก็ได้การที่อยากจะให้ลูกเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความรู้ความสามารถนั้น ก็ต้องเกิดมาจากพ่อแม่ พ่อแม่ถือว่าเป็น เป็นผู้มีส่วนสำคัญมากที่จะ เสกสรรปั้นแต่ง ให้ลูกเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถดังที่คาดหวังไว้ พ่อแม่ เมื่อมีความสำคัญในการที่จะสงเคราะห์ลูกหรือว่า เลี้ยงดูลูกดูแลลูกให้ประสบความสำเร็จได้ พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสหน้าที่ของคนเป็นพ่อเป็นแม่ไว้ห้าอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ ห้ามลูกไม่ให้ทำความชั่ว อันนี้แน่นอนว่าพ่อแม่ทุกคนนั้นก็จะห้ามลูก ไม่ให้ทำความชั่ว ใดๆทั้งสิ้น ประการที่สองก็คือส่งเสริมให้ลูกทำความดี เมื่อไม่ให้ทำความชั่วแล้วอันไหนที่เป็นความดี พ่อแม่ก็จะส่งเสริม นะให้ลูกทำความดี นะเพื่อให้ลูกนั้นได้มีความรู้มีความสามารถเป็นคนดีมีคุณธรรมนี่ส่งเสริมให้ลูกทำความดี ประการที่สามก็คือ ส่งเสริมให้ลูกมีการศึกษา พ่อแม่ทุกคนเมื่อมีลูกแล้วก็อยากให้ลูกมีการศึกษาก็ส่งลูกเรียน นะส่งเรียนกันตั้งแต่อนุบาลไปจนกระทั่งนู่นแหละนะถ้าลูกไปจบด็อกเตอร์ได้ ก็ส่งให้จบมีความรู้ความสามารถระดับด็อกเตอร์ไปเลย เพราะว่าอยากให้ลูกเป็นคนมีความรู้มีความสามารถประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานมีฐานะเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนี่ก็มาจากการส่งเสริมให้มีการศึกษา ประการที่สี่ก็คือ ดูแลคู่ครองหรือว่าจัดคู่ครองให้ไม่ได้หมายถึงว่าพ่อแม่เป็นคนไปหามาให้นะเดี๋ยวนี้เด็กๆหรือว่าลูกๆมันก็ไม่ต้องการให้พ่อแม่ไปหามาแต่ว่าพ่อแม่ก็จะอาศัยประสบการณ์ของตนเองในการแนะนำในเกี่ยวกับคู่ครอง ประการที่ห้าก็คือจัดสรรทรัพย์มรดกให้ ถ้าครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยนะก็จะมีที่มีทางมีทรัพย์สมบัติแบ่งสรรให้กับลูก แต่ที่ไม่มีขนาดนั้นเนี่ยทรัพย์มรดกในที่นี้ก็หมายถึงคุณงามความดีนะพ่อแม่ก็จะให้คุณงามความดีนะเป็นอริยทรัพย์ไปนะเพื่อเป็นมรดกให้ลูกได้เอาไปดำเนินชีวิตนะนะ นี่คือหน้าที่ของพ่อแม่ที่พึงกระทำต่อลูกเมื่อพ่อแม่ได้ทำหน้าที่ ของตนเองก็แน่นอน ผลก็จะทำให้ลูกนั้นประสบความสำเร็จได้ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปเราจะเห็นว่ามีเด็กนะที่เป็นลูกหลายคนนะที่เกเรติดยาเสพติดติดการพนันเกเรติดคุกติดตารางคนเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงว่าพ่อแม่ไม่ได้อบรมสั่งสอนพ่อแม่ไม่ได้สงเคราะห์ไม่ใช่ พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่แต่ลูกมันไม่รักดีเองจัดว่าเป็นกรรมของตนเองนะเพราะว่าทุกคนก็มีกรรมเป็นของตนเองกรรมที่ส่งผลมาตั้งแต่อดีตชาตินั่นก็ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็กรรมที่ทำในปัจจุบันนะเด็กบางทีไม่เชื่อพ่อแม่ไปเชื่อเพื่อน ไปดูจากสื่อต่างๆนะก็เอามาเป็นตัวอย่างแล้วก็นำไปสู่ความหายนะ ไปติดยาติดการพนันจนเป็นคนเกเรไปทั้งๆที่พ่อแม่ก็สั่งสอนอบรมดีทุกอย่างนี่อย่างนี้ก็มีแต่อย่างไรก็ตามเถอะว่าการสงเคราะห์ลูกก็คือสั่งสอนอบรมสั่งสอนแต่สิ่งที่ดี เลี้ยงลูกมันต้องมีวิธีนะนอกจากห้าอย่างที่พระเจ้ากำหนดไว้แล้วเนี่ยนะองค์ประกอบอื่นๆก็มีส่วน นะเช่นบางคนมีฐานะร่ำรวยไม่ใช่จะเอาเงินเลี้ยงลูกนะเลี้ยงลูกด้วยเงินก็เสียคนมาเยอะแล้ว นะ ฉะนั้นการเลี้ยงลูกต้องอาศัย สภาพแวดล้อมเช่นพ่อแม่ร่ำรวย อยู่แล้ว ก็ต้องให้ลูกรู้จักคุณค่าของทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่หามาได้หรือพ่อแม่ยากจนอยู่แล้วนะก็อบรมสั่งสอนให้ลูกเห็นความยากลำบาก ให้รู้ถึงให้เจียมตัวกับสิ่งที่ครอบครัวเราเป็นอย่างนี้ เขาจะได้รู้สึกสำนึกนะจะได้เชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ดำเนินชีวิตตามที่พ่อแม่มุ่งหวังดังนั้นพ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกประสบความสำเร็จพ่อแม่ทุกคนก็ต้องอบรมสั่งสอนลูกไปในทางที่ดีตามหลักที่พุทธเจ้ากำหนดไว้ แล้วความสำเร็จ นะความสำเร็จก็คือลูกประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนั่นคือความสุขของพ่อแม่ความสุขของพ่อแม่ก็คือมงคลชีวิตของพ่อแม่นั่นเองขอเจริญพร